ไปค่ะ วันนี้เราจะไป หากระปู อยู่หน้าเรา นะคะ ปลูกข้าวไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้น ดำน้ำให้ดูข้าวแล้วก็มาดูกันก็ แล้วก็จะไปหากระปูกัน
ได้ยางไป ถึงกันแท้นะแม่ยางถึงกันแท้นะเดินง่ายกว่ากันบ่
เชียงนายายเต่ากับตาเผย
ไปเดินไป
เรากำลังจะถึงแล้ว ตรงนู้น
เห็นไหมไปเบิ่งยางไปเบิ่งทั้งหมด เจอแล้วหูแล้วหู
นะคะ
เตรียมตัว เห็นบ่นะ
ลึกอยู่นะคะ
เห็นบ่
สร้างได้เลยเนี่ย
ฮะ
มากเลย ระวังเจอตะขาบนะน้องเห็นใน TikTok ขุดรูปูลึกๆแบบนี้แหละเจอตะขาบออกมา
มีตะขาบบ่
ตัวใหญ่
หาบ้าน
ตะขาบมันไม่เท่าไหร่แต่เจองูน่ะสิ
เขา
นี่ไงค่ะ
พูด เขาพูดว่า
ได้ได้ได้ไปดูใกล้ๆเด้อน้องไปเบิ่งเด้อ เห็นตัวมันยัง
เห็นแล้วปูดำ
เนี่ย
หยิบได้ไหมล่ะ
หยิบเอา
คุได้เอามาอยู่บ่ ใส่คลองใส่คลอง
เอาใส่ของแล้วนะ
ยิบแบบนี้วิธียิบกระปูนะนี่ยิบทางนั้นยิบทางนี้ นี่
รู้อยู่น้องเคยอยู่
อ่ะ
เอามาให้ดูหน่อย อ้าว ไปเบิ่งเดี๋ยวยังพอยังไม่เห็นเลยเออ <laughs> ได้แล้วหนึ่งตัวเก็บใส่ข้อง
มันยาง มันยาง
ตอนนี้ได้หนึ่งตัวอยู่ด้านในมีขวดน้ำด้วย
ไป
เราขอกินน้ำก่อนนะว่า
นี่ไงปูเอาจับมา
มีก้าง
ระวังก้ามมันหนีบต้องจับด้านหลังเออถูกต้อง โอ้คือจับปูเป็นแท้ อ้าวปูอะไร
ปูนา
ไม่ระวังปูหนีบ
ปูหนีบอะไร
<laughs>
ปูอีปิ
ใส่ของตัวได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
มานะออกมาส่องดู
ตัวที่ สองเนาะ ไปเดินเลยดิ
จะไปทางไหนต่ออ่ะ
มีทางลงหรือเปล่า ตอนนี้เราขึ้นมาแล้ว
เราจะหาน้ำเลย
โอ้ข้างหน้าเป็นน้ำตกน้ำตกน้ำตก นี่เดินมาทางนี้ นี่ทางไปทางนี้ มีน้ำตกด้วยเนี่ย เดินไปได้เลยข้างหน้าเห็นไหมทางลง ได้ไหมเดี๋ยวไปดันไป ดึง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 
เอ้ย
ดึงดึง
เท้าโต
ถอดรองเท้า
จะไปทางไหนอะ
มันเกาะอะไรเนี่ย เกาะสายไหมฉันตายเดินไป ไปจับ
มาผิดทาง มันสอดบ่ลูก
จะไปจับ
มันดูดบ่
<laughs> ไปจับ
มันช็อตน้อง
ยังไงแบตเตอรี่
ยากมาพูดมันดอดสอดอีน้องเมื่อกี้นี่
นี่
ไปยัง
เดี๋ยวไปจับสายนี่
ตอนจับสายเด้อเขาระบบไฟฟ้าด้วยลูก
เมื่อกี้โดนอะไรอธิบายนี่เมื่อกี้โดนอะไร
เนี่ย
โอ้ไฟช็อต
เมื่อกี้นะครับน้องแก้มโดนไฟดูด ไฟดูด ของบ้าอ้อบ้าอ้อ
ไฟโดน
ไปดูมันป่า
ล้อมคอกงัว
ป่าปะน้อง
มัน
ขาเพชร
เป็นยังไงตื้อๆยังไง
เขาเอิญมานะเราอันนี้นะ
สาวอยู่ตรงนี้แล้วมันก็แขนน้อง
เขามาบอลเขาเอาปลาเด้อ
รู้สึกว่าเป็นไง แรงไหม ตืดเลยไหม
น้องนึกว่ามันเป็นสายเหล็กปกติเขาทำแบบนี้น้องก็เลยจับเข้ามา
แล้วเป็นยังไงทีนี้แขน ตืด
ขาพลิก
ขา ไป
ยังเจ็บไม่พอเหมือนกระดูกหักเลย
เลย วันนี้ก็จะเป็นฝายน้ำล้น
ว่าอยู่นู่น
วัวอยู่นู่นเขาล้อมวัวไปเนี่ยไม่ให้วัวออกไปข้างนอกนะ
นี่ไงมันจะมีสาย
เป็นแนวระวางแนวอะไร
ตรงนู้นก็มีนะเห็นไหมมีสายอันนั้น
ไปเดินระวังหลุม
เจ็บมากเลยเจ็บตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ พ่อก็ให้น้องเดินมาก่อนใครจะไปรู้ล่ะ
เอาพ่
เพิ่งเคยมา
อกำลังจะบอกยุกำลังจะอ้าปากพูดน้องก็ไปจับสาย มันแล้วมันก็ดูดจืดเลย มาถึงแล้วตอนนี้ก็เป็นทุ่งนานะครับที่เกี่ยวข้าวไปเรียบร้อยแล้ว
กำลังถึงถ้ำมัน
โชคดีน้องจับแค่หนึ่งข้าง
ฮอดแล้วเด้อฮอดหูกระปูแหละมาค่ะนี่
นะ
โชคดีน้องจับแค่หนึ่งข้างถ้าน้องจับสองข้างจะเป็นยังไง
ตัวใหญ่อยู่บ่นี่มันเป็นตัวน้อยๆแล้ว
มาอยู่ตัวนี้มาอยู่
ดู ระวังน้ำ
ขึ้นมาแล้ว
เอาไปจับไหนตัวใหญ่ไปได้แล้วตัวนึง
อันหน้าเพิ่น
ไหนนี่ ยกมือขึ้นเลยนะยกกล้ามขึ้นเลย เอาจับตัวนี้นะเอามือจับตัวนี้นะไม่ต้องไปจับข้างบนด้วย กึบเลย กึบกดลงไปแรงๆกดลงไปด้วย นี่ ตอนนี้ได้แล้วตัวที่เท่าไหร่
สาม
ตัวที่3ลงคล่องกึบมาปิดฝา เรียบร้อย
หูหายากนะ ที่นี้มันจะปูหากินยาก
ได้เดินไปหาแม่ เดี๋ยวเราบอกได้บ้าง
ตั้งไว้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวผมดูกัน นี่ไงรูกระปู
กับโน่นนี้อีกนี่
นี่
ตัวนี้นะพี่นี่
เห็นไหมเนี่ย นี่
นี่มาพี่
อุ้ย
นี่ไอ้
นี่จองไว้
ใช้กระต่ายยังไง
เรามาดูอีกรูหนึ่งนะ นี่เป็นรูอีกรูหนึ่งนะ นี่ครับ ไปดูดิ เห็นไหมเห็นตัวข้างในไหม มันอยู่ข้างในหรือเปล่า
มันเกือบหนีบปาก แม่เกง
ขุด
ขุดลงบาดแรก
กางเกงดำเลย
ขุดให้มันกว้างๆ
แม่นกกางเกงดำเลย เกงดำเลย
กันแท้เพิ่นกับพังหมดแล้วเนาะ
เอามา
เจอหรือบ่ อันนี้หูตื่นเนาะอยู่ตื่นเนาะตัวนี้เนาะ
จับเอาเองโลดเจ้า
นี่ครับ เห็นบ่
วางหนีบเด้อ
นี่ได้เห็นหลังมันนี่นะ
วางหนีบนะคะ
นี่ไม่เจ็บรอบตัวเล็กอยู่ ไหนนะก้ามมันอยู่ตรงไหน นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เขาเรียกว่าปูอะไรนั่นเนี่ย
ปูนา
เออปูนา ปูนาขาอะไร
ไม่รู้ ขาเก่ง
ปูมีกี่ขา
ปูมี6ขา
ฮะ
8
ปูอะไรหกขา นับมึง ข้างละกี่ขา ข้างหนึ่งหนึ่งสอง
3
สี่ ข้างนี้กี่ขานี่หนึ่งสองสามสี่
4
อีกข้างหนึ่งกี่ขาเออมันแปลก
8 จะหาไม้มาแย่นะคะท่านผู้ชม
แบบนี้ ตอนนี้ เราได้แล้วกี่ตัวแล้วตอนนี้ขุดปู
ไม่รู้
แม่เป็นคนขุด
เราจะไป
ตอนนี้น้องแก้มได้กี่ตัวแล้วตอนนี้
ไม่รู้
ไหนดูเรามานับดิ
นะ
ดูในข้องนะ
เปิดฝาออกก่อน
เปิดฝาดู เห็นไหมนับได้
4 3 4 5 5
เดี๋ยวดูใกล้ๆเดี๋ยวดูพอดูใกล้ๆหน่อย
5 6 ตัว 6ตัว เนี่ยพ่อระวังนะมันหนีบนะ
ขึ้นมาแล้วอ่ะ
เนี่ย อยู่ตรงนี้มันก็จะขึ้นมาแล้ว
โอ้เอาดันลงไปเดี๋ยวมันจะออกนะเพราะว่ามันมีออกอยู่นะ เราบนว่าเราได้7-8 ตัวแล้วนะ
เนี่ยเราจะนับกันค่ะ3 4 5 6เรา หาปูสำเร็จได้8ตัวเราจะปิดกล้องสุดท้ายแล้วนะ
โอ้โห ลงไป8 ตัว
มานับกันไม่กี่ตัว3 4 5 6 7โอ้เยอะนะพ่อไม่เกิน8ไปแล้ว บ๊ายบายปิดกล้องแล้ว3 4 5 6 7 8